ต้องรีบทำกำแพง
ติดขออภัยโคตรนาน
ส่วนเรามาดูแลส่วนส่วนส่วนของตรงนั้นแหละแล้วมันโดนระเบิดไปสามที เรียบร้อยเลย ขวาน ขวานขวานขวาน ตัดไม้กัน
แล้ว cobblestone ไปไหนหมดแล้ว
เผาเอาไปเผาหมดแล้วมั้ง
ข้าวโตแล้ว เหลือคนในหมู่บ้านหายไปส่วนหนึ่งนะ
ใช่
มัน spawn ได้ไหมตัว
ก็โดนโดน
อ่ะ
มันมัน respawn ได้ไหม
ไม่ได้
ตายแล้วตายเลยอะ
อืม
อืม มันไม่สลิดลูกเลยกันเลยเลย ไม่ได้มีก็จะ
ปักไฟด้วยแถวนี้มันมืดเมื่อคืน
เฮ้ยเฮียปลาเป็นรัญญา
เรียบร้อย
ตายแล้ว
ในไฟ
เมื่อปักเรียบร้อยนะแถวเนี้ยแต่มันไม่ครบทุกที่เฉย
หาอาหารก่อน
นั่นไงเจอแล้วมันอยู่ในน้ำเลย เนี่ยมันมันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว โกลเด้นมันมาแล้ว
อะไร
นัดนัดยืนนัดยืนนัดมีโล่พี่มีแต่ดาบ
เอ่อ Enderman Parasite
มาแล้วด้านหลัง
ไหนวะ
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
กำลังกลับไปกำลังกลับไปกูกำลังกลับไป
ตายแล้ว
ปิงปิงปิง
ตายแล้ว อยู่กับพี่
กล้าฆ่าหน่อย
นัดนัดโอ้
ไม่ใช่เราปิง
โอ้
เราเฮ้ย
เกือบละ
เนี่ยโอเคเพิ่งโหลดเพิ่งโหลดเพิ่งโหลด
ไปแล้วส่งลูกน้องไป
ไอ้ปั๊บไม่ใช่โกเด้มาช่วยหน่อย
ความหวังกูกูตายเลย
ถ้าปลูกต้นไม้เยอะมันจะ มันจะเกิดไหม เดี๋ยวมันเกิดไหม ปลูกไว้ก่อน เพราะต้นไม้ใช้แน่
ว่าจะออกไปหาอาหาร
ไม่ใช่หรอกอาหารข้างนอกไม่มีแล้ว
ตกปลาต่อเอาละ
ออก ออก ออกไปแล้วโล่งเลยไม่มีเลย
ตกปลาหาอาหารอย่างเงี้ยแหละ
อ่อนแรงแต่ไปช้า
เอ้ยมึงหลบดิ
เก็บลูกน้องมึงดิ
หลบ กูจะวางรั้ว
มีคนมีมีปัญหากัน
เฮ้ยกูได้ enchant unbreaking protection ต่อ ตกปลาได้ enchant วะ อะไรเหี้ยเนี่ยอะไรเนี่ย
เออเวอร์ชันนี้ทำฟาร์มตกปลาได้เนาะ
ใช่
ใช่
เออทำไมกูไม่คิดให้ได้
<laughs> แป๊บหนึ่งนะขอไปพรวนดินแป๊บหนึ่ง ดินหายไปที่
เมื่อกี้
อ๋อ
เอ้ยมันมืดอ่ะหมู่บ้านมันมืด
ขอทำ เอ็ม ยู ได้ไหม ทำได้อยู่พอดี สามอันชึบ
ดีนะเข้าบ้านก่อน มันจะชมหัวเราเมื่อกี้
พอพอดีพอดีได้พอได้พอดี
อืม
ไอ้เชี่ย
กินมันขโมยหัวเลย
เก็บไว้ในกล่องแล้วกัน enchant ยังไม่ใช้เดี๋ยวเอาย้ายกล่องบนดีกว่า เสียงระเบิดกูไป ดูแล้ว ไอ้นกเหี้ยนี่
สองสามสี่
มันมอนมันจะกระโดดเข้ามา
มันคือเสียงตัวอะไรวะได้ยินอยู่เนี่ย
ไม่ เสียงมันคุ้นๆนะ แต่ก็ยังงงอยู่
ได้ธนูเหล็กละ
โลเด็ก
นาฬิกา
แบรนด์เนม
เป็นนิม
กูว่าเอาต้นไม้ออกจากหมู่บ้านเถอะ นี่ไง
ต้นเหตุของต้นตอ
พอออกมามันเป็นอย่างเงี้ย
ระวัง Chaos Energy ครอบงำนะ
เราเรียกว่ารักธรรมชาติและก็รักบ้านเมืองนะเวลากัน
โอ้เนี่ย Chaos Energy drop เป็นสองเท่านั้นถ้าเกิดเราฆ่ามันได้ พวกไม้
อืม เออพี่ปับรู้สึกแปลกๆว่ะ
อะไร
มีเหมือนจะมี The Host เหมือนจะมี The Host ลามแถวนี้ปะ รู้สึก
เอาพี่ขึ้นไป ไอ้ที่นี่มาไงเนี่ย
พี่ปับไปอยู่ข้างด้านล่าง
ช่วยด้วยพี่มองไม่เห็น
เอ้ย พี่ปับโดนไฮโปลิน เรียบร้อย หนึ่งมีก็โต
เอากูขึ้นไป
ว่ายขึ้นมา
เช้าแล้ววันที่หกแล้วน้อง
ก็รู้มันจะฆ่า
ผมผมอยู่ในน้ำเหมือนกัน กำลังว่ายขึ้นไป
เออ ตายวันนี้ดีกว่า
อ้าว เขาตายเพราะเขากระแทกพื้น
ตายบนนั้นยังดีกว่าตายด้านล่างเก็บของได้อยู่
แบบหนึ่ง
โอ้ยปรสิตอยู่ในป่า
อืม
วิ่งตามมาแล้ว โอ้ทุกคนกูปรสิตมาฝาก
เอาปรสิตมา ไว้ไว้จะปรสิต
อยู่ด้านบน ไม่ได้เอาพามาด้วย
อ้าว
ไม่ได้เอามันลงมาด้วยเฉย เดี๋ยวเป็นภัยต่อความมั่นคง
ตอนนี้ตอนนี้มันก็เป็นภัยต่อความมั่นคงอยู่แล้วนะ เอาต้นมาโอ้ผมเจอ อ่าพาเซพา
ใครได้ฝากทำกำแพงให้เสร็จ
ทำไม่ได้จริงๆไม่มีบล็อก
อ้าว
มันระเบิดตัวระเบิด
ของหมดแล้วอย่าลืมดิ ทรัพยากร
อะไรมันมีมันมีนี่อยู่ไม่ใช่เหรอแป๊ก
ทำเองก็ได้
มีแต่ไม้
มันมีหินหยุดอยู่ตรงหลังบ้านไม่ใช่เหรอ
มีแต่รั้วหินนะเอาไหมล่ะเนี่ยเต็มกล่องเลย
ตรงถ้ำหิน
คือพวกที่บุกมามี raptor ด้วย เราต้องกันให้ดี
เจอ raptor ตัวหนึ่งวันนี้วันที่หกแล้วก็ แป๊บหนึ่ง hypothermia ดีกว่า แป๊บนึง
บนบ้านเรา Calamity มาด้วยว่ะฮัลโหลทุกคน
ฮะ
Calamity
อะไร
Mutant Enderman ไอ้ mutant skele ด้วยเหรอ
ผมแอบอยู่ในบ้านอยู่ มันหนาว
Chaos Energy มาหมู่บ้านเราแล้วโต้ มึงไม่เห็นมันบนบนหมู่บ้านเราเหรอมันมีสัตว์ประหลาดสองตัวระดับ cosmic อยู่ใน
เอ็มหนาว
อ้าวโตหลุด
อ้าวคนที่เล่นเกม
แล้วกูเกิดแล้วกูตื่นนอกบ้านคืออะไรวะ
นะ นอนตรงนี้ไปตื่นนอกบ้านเฉย
แล้วไขคาสิ่งมีชีวิต cosmic ไปวะมันตอบโกนักเก็ต
น่าเป็นพวกเลย ตัวกันในหมู่บ้าน
เห็นป่ะนะ cosmic being อยู่บนด้านบนบ้านเรา น่าจะว่า cosmic being บินอยู่นะ
อ๋อ ตาย
ก็ เลยต้องยืนอยู่หน้าเตา มัน มันช่างหนาว
โอ้ยโอ้
โอ้ยนกนกกระปูด
เกลียดไอ้
เห็นด้านนอก
เกลียดไอ้ mutant เนี่ยวะ
เห็นด้านนอกแล้ว เห็นด้านนอกแล
ตบใครวะเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่ด้านในหมู่บ้านเออมันอยู่ด้านในหมู่บ้าน
้ว
โอ้ไม่นะ
มันอยู่ในหมู่บ้าน เออมันยิงโคตรแรง
โอ้ยแรง มันโดด
ผมมันโดดยิงด้วย
อืม อ้าวแล้วเรามาเกิดตรงนี้อีกอ่ะ เกิดสกไกลเลย
เหี้ยมันมาต่อยด้วย มันยิงสี่ทิศ
สี่ทิศ สี่ทิศเลย
ตัวแตกเลย
โอ้ยหมี โอ้ยหมี โดนหมีควิด ใครวะตบใครวะ ตบความมาเข่งกันตรงนี้ มันกำลังจะเช้า
ได้ชิ้นส่วนของ skeleton มาเรียบร้อยแล้ว
โอ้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 
แต่มันไม่เซฟให้
เอาแล้วซี่โครงเอาไปไหนวะ
อ่าซี่โครงหาย แล้วใครเข้ามา อ่ะแล้วศพเราไปไหนวะอ๋ออยู่ตรงนี้
โอ้ยมันตีคนแล้วเฮ้ย เฮ้ยมันตีมัน
วัดอะไรตี
raptor มันตีคนแล้วอ่ะ
มันตีมันตีตั้งแต่มันตีตั้งนานแล้ว
ไม่ดิมันไม่ควรตีอย่างนี้ดิ มันพุ่งมาตีเอ็น
เสียงแปลกๆอืม
พีซี เลยอะ เฟสหนึ่งมันไม่ควรตีอย่างนี้ดิมันมันผิดปกติแล้วนะ
อืมแปลว่ามันก็น่าจะใกล้เฟสสองป่ะ
มันควรเฟสสองดิมันถึงจะพุ่งไปตีอย่างนั้นน่ะ น่าจะเอาบล็อกไปต่อครบยัง
ใกล้ใกล้ละเลยนิดนึง อืมพลังลม พลังลม
เฮ้ย Enderman เข้าบ้านพี่
ไอ้โกดิสเรียบร้อย ระเบิดเลย
ทุกคนมีน้ำสะอาดกินแล้ว
พี่ปั๊บรับเตอร์ <laughs> รับเตอร์เกาะเกาะบนกำแพง
ไหน ไหนนะ
ฝั่งเนี้ย ฝั่งที่พี่ปั๊บวิ่งมา เลยนะ <laughs> มันเกาะกำแพง เลย
เอ้า อุตฟายืนอยู่ตรงนี้เอาแล้วเขาไปไหน โต้ฮัลโหล นั่นมึงเหรออยู่ด้านล่างนั่นน่ะ ทำไมมึงคอหลุดออกมาอย่างนั้นวะ
เขาไม่ธรรมดา
เคลียร์มอนในถ้ำให้หน่อย
อยากลงไปอยู่แต่
รอ
ตอนนี้คือเกษตรพอเพียงอยู่
รอ
แป๊บนึงหิว
ไม่
<laughs> ข้าวเหลือสามเนี่ยกับ Enderman เพื่อนรักกูอยู่ในบ้านกูเนี่ย
กำลังไปกับโต้อยู่
กินขนมปังอิ่มก่อนแล้วนึง
ด้านล่างมี The Host
ใช่
เห็นกับโต้ที่ยืดคอได้อยู่คนหนึ่ง
อืม โกดิสเข้าลงไปแล้ว
อ้าว
ผมปิง
กูมองไม่เห็น
อ่ะ <laughs> โตว่ายน้ำขึ้นเลย
<laughs>
<laughs>
กูมองไม่เห็น มันมืด
โตเขาว่ายน้ำขึ้นเลยอ่ะเมื่อกี้
แล้วนัดจะกลัวอะไรนัดมีอาวุธอ่ะ
แป๊บนึงเอาใหม่ set up set up ร่างกายไปกัน หนึ่งสองปึ๊บ
โต้ออก อย่ามาใกล้กูโต้
ไม่มีทอส
มีอยู่
ฝากให้หน่อย
อืม
raptor มา อากาศฟันเดี๋ยวโดนเดี๋ยวพี่ปั๊บโดน
เปล่าหรอกที่ที่ปากทอดอาจจะได้ไม่โดนกู โดนไอตัวกรู
เอ้ยนั่นไง
ไฟฟ้าเหล็กขออนุญาต
เอ้ยอะไรอืมกูเบื่อมันว่ะ
อะไรตัว
คีเปอร์ ตายเพราะแม่งหลายรอบอะ
เอาตัวเอาเกาะนี้ไปใส่ไหม
ไม่เอา
เกาะไม่ไม่เกาะ skeleton
เอาเออเดี๋ยวค่อยให้ข้างบน
นายไปจัดการเลย
นั่นแหละ
ทำไมทำไมเหมือนเห็นพี่
แล้วเข้ามาแล้ว
เหมือนเห็นเหมือน เหมือนเห็นพี่ปั๊บเนี่ยบอกว่าไว้ตรงตีนเลยปะ
โว้วโว้ว
โว้ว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 
เกือบตาย
ไม่ธรรมดา ไปปั๊บตัดตัดเลยโอ้
ทำไมมันเยอะยังอะ
ทำทำ ทำเขียวว่ามารดาขึ้นละ
มาเรื่อยๆเลย
โอ้ ตาย
ด้านล่างเรามี incomplete
เขาโดนนัวกันนำแล้ว
ขึ้นแล้วไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้ว
ปะขึ้นเดี๋ยว
เดี๋ยวโดนเลทนะวันเนี้ยวันเลท
อืมอันนี้ขอกดขอกดเบรกแป๊บนึง
เอาเอาไฟกู
อย่าเพิ่งทุบไฟนะ โอเค
ชึบขึ้นละ
เหี้ยยังไม่มีธนูเลยจะโดนเลทละ
มีธนูละธนูเหล็ก
ระเบิดแล้ว
มันระเบิดเพิ่มละไปละ
มันค่อยๆไต่น้ำขึ้นค่อยๆไต่น้ำขึ้น
ปักไฟไม่ให้กูมาเออ
เออตกน้
จริงๆเมื่อกี้โดด
เดี๋ยวพาชาวบ้านอยู่ในบ้านนะ
โดดลงไปจะไอบักเก็ตซะหน่อยเมื่อกี้ตัวแตกเลย
ใจเหี้ย
นายพี่มีหกสิบสี่อันเอาไหม
ำอะไรอะ
ชาวบ้านตายหมดเลย
บล็อก
มันกันหมดแล้วดิ
อุตส่าห์ทำมาตั้งเยอะ
เหลือผู้หญิงอยู่คนเดียวสองคน
มันตอน ตอนตอนนี้ตอนนี้เราก็มีบล็อกเต็มเลย
เนี่ยอยู่ในกล่องเห็นป่ะเนี่ย
อืมเอาเอาบล็อกมาเก็บอ่ะ
แล้วประตูหน้าเปิดทิ้งไว้นั่นคืออะไร
แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอทำนี่ก่อนไอ้ตัว ตัวนี้ก่อน
ไม่แปลกทำไมมันเข้ามาได้ก็ประตูเปิดทิ้งไว้
อ่า เดินไปว่า redstone อยู่ในกล่องอืม อันนี้มาทำ
มาละ
มาแล้ว
ยังไม่ยังไม่มีข้าวกินเลยยังหิวอยู่เลย
กูมีแต่ หายแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ต้องทำข้าวกินก่อน
โอเค ปึ๊บ อ้าว
ฮะ
เริ่มแหลกละ
อ๋อโอเค
เริ่มแหลกละ มาแล้ว
มาอะไร มันเข้ามาแล้ว
มันแหลกมากมันปิงมาก
มันมันมาทางไหนมันมาทางไหน
มาจากทางถ้ำ
มาทางบก
และเอจิตี้กูทำไมเนี่ยกูทำอะไรผิด
ทางนี้โต้ทางนี้ทางถ้ำเล็ก
เออเออ อ่าแล้วเราเปิดไกลเลย
ถ้ำเล็กโต้ถ้ำเล็ก
หลัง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 
มันมาหลังเราปะเนี่ย
เทียบเลย
เอ้ยเผลอตีมอนโปลิส
เสียงผิดนะพอดี
เฮ้ยมันเจ็บนะ โต้ขอข้าวหน่อย
โอ้ยโอ้ย อู้อู้อู้ ถอยละถอยละ
ข้าวหน่อยเพื่อนไม่หิว
หมูชิ้นสุดท้ายอืม
โอ้โห บักเอกเลย
หมดละหมูชิ้นสุดท้ายเมื่อกี้ปลาลงท้องแล้ว
ขนมปังเมื่อกี้เข้าท้องกูไปแล้วเหมือนกัน
แล้วแมงมุม
เฮ้ย
แมงมุมอยู่หน้าบ้าน
เชี่ยมันมาหลายเวฟ
มันมาแล้วด้วย
โอ้ นู่นเห็นไหมนะ <laughs>
เฮ้ยเฮีย จะปิดซีซั่นตั้งแต่ part สองเลยเหรอ
แป๊บนึงนะ ใช้วิธีนี้ คือ
กูอย่าเบอยู่เลยอยู่เลย
เก็บของ
ไปไกลเลย
แม่งเกือบมาเมื่อกี้
อืม สวย มันมาแล้วมันมาแล้ว ของเซฟไป กันปิดไว้กัน
ใช้สแลบเออ What a genius
เฮ้ย
เฮียขวานกูขวานกูขวานกู
เหี้ย เหี้ยตาย
เดี๋ยวผมอยู่หน้าประตู
เอาแล้วมาได้ยังไงนี่ นัดออกหน่อยพี่จะขุด
เออมัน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 เข้าข้างใน
อ้าว
อ๋อ
ไอ้เหี้ย damage มันกระจาย
งั้นงั้นเราต้องทำหน้าที่แทนตรงนี้
เออมันบุกมาหากู
โอ้
no no no
โกนที่โตนเรียบร้อย
แม่งเล่นไม่เทอเรียเลยสูตรนี้
<laughs> โอเค
มันหมดยังเหลือตัว
มันจะมากี่ wave ไม่รู้อะ
โอเคแต่รู้ต้องต้องเปลี่ยน
แต่ว่าถ้ามันหยุดมันก็จะขึ้นเอ่อ phase stop อะไรเนี่ย แต่ไม่ใช่ phase stop horde stop
ต้อง เก็บรับเก็บก่อน
โอ้เกือบตาย
เฟสดีพีท
เฟดรถเย่
เฟสเริ่มเลยเฟสศูนย์
อ้าว
อ้าว หมด แล้ว
The air is quiet. The horde have stopped. ตอนนี้กูติดอยู่ในหมู่บ้านแล้วกูออกไปไหนไม่ได้
<laughs> แล้วตอนนี้มันก็ยังเต็มบ้านอยู่เลย ถึงแม้มันจะซับแต่มันก็เต็มบ้านเลย ตรงเรามันเป็นก็บุกแล้วอะมันบุกแค่ฝั่งไม่ปั๊บฝั่งเดียวเลย
มันต้องการคนเลือดน้อยไง
เออฝั่งไม่ใช่
ผมหนาว
ไม่ใช่ไม่ใช่แอมแอมโซ
มันหมดยังเนี่ย
ยังยังยังเดี๋ยวลำบ้านตรงนี้ แต่มันแต่มันไม่เดิน โอ้ยยังหนาว
ผมหนาว
ผมหนาวเหลือเกิน
ผมหนาวแล้วมีแต่ความตายรอบตัว
บ้านกลยุทธ์หรือไงวะเนี่ย
ผมรีบกลับไป ผมรีบกลับไปหาเตียงแล้วมันก็อยู่บนหัวเราเลย อืม ไอ้ bucket challenge อ๋อมีแล้ว
ที่ผมได้ยินมาคือผม
มันเหลือพวกตัวนอกกำแพง
ที่ผมรู้ก็คือผมหนาวตายไม่ได้ กูจะตายเพราะยมทูตเนี่ย
เรารู้แค่ว่ามันมีมอนอยู่ตรงข้างบ้านเรา
ไอ้เหี้ยยมทูต
เออริปเปอร์เวลสี่
ขอยืมดาบหน่อย โอเคนะสามนัดได้ใช้ประโยชน์แล้ว
โอ้โหรู้เลยว่าเกิดเกิดอยู่หมู่บ้านไหน รู้เลยเกิดอยู่บ้านไหน
เอ้ย
ไอ้เหี้ยกาดหมู่บ้านมีปัญหากับกูอ่ะไอ้เหี้ย ปาปาเคเบไกสัตว์กูจะเอาดาบกู เฮ้ย มันวิ่งเร็วอ่ะกูไม่สปอนไรสัตว์ มันเต็มหมู่บ้านเราเลยอ่ะประเด็นตอนเนี้ย
อืม
กูถ้ากูยิ่งตายแม่งก็ยิ่งไงเนี่ย หยิบดาบไปหยิบไม่ได้ตอนเนี้ย
เอ้ยโอ้ยหมู ไม่ใช่หมูที่วัวโอ้โห
ไอ้เชี่ยแล้วปีวิแทนซอมบี้มายังไงวะ
พี่ปั๊บเต็มเลย
ไม่ทันซอมบี้มาไงเนี่ยตัว ไอ้เหี้ยตัวไม่ควรมาแม่งมาไงเนี่ยเออกูตายแล้ว
อือหือตึมเลย เต็มกำแพงเลยพี่ปั๊บ โอ้โหจุดเกิดก็เต็มเหมือนกัน
อ้าว
ถามเอาเลย
เอาหลุดเลย
ถามเอาเลยอ่ะ
เออ
เอาหลุดเกมเลย
สิ้นสุดที่ episode สอง
It's now or never, and I've got to make my decision. This time it could be my moment. Is this a mirage or a chance to fulfill my mission?